สายหายนะครับ โอ้ยสายหายไปหมดเลยครับ เอ้ารูใหญ่ด้วยนะครับรูนี้ ครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ คือเหมือนไรเล็กๆวิ่งอยู่ในรูนะครับ มันมีลูกนะครับ เนี่ยครับมันมีลูกลอยมันกินแล้วมันก็ดึงเข้าไปในนู้นนะครับดีนะครับที่มันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันเลี้ยงลูกมันไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้ออกมา ตกปลาไหลครับ มีลูกพี่ครับหรือว่าเป็นนายจ้างเก่าเรานะครับที่ ผมเคยทำงานอยู่บ่อที่นี่นะครับเป็นบ่อที่เขาเพาะพันธุ์ลูกปลาขายนะครับ แล้วผมเคยมาตกปลาไหลที่นี่นะครับปลาไหลเยอะนะครับแต่วันนี้ผมเจอพี่เขาเมื่อเช้านะครับเขาบอกว่าปลาไหลค่อนข้างเยอะนะครับลากอวนนี่ติด 3-4 ตัวเลยนะ เขาก็เลยให้ผมลองมาตกนะครับเพราะว่ามันกินลูกปลาเขานะครับเวลาเขาเลี้ยงลูกปลาเพาะพันธุ์ปลาจะขายนะครับ มันกินลูกปลาเขานะครับ เดี๋ยวลองมาหาเราดูนะครับดูสภาพหมายครับเป็นงี้ครับ นี่ครับผมเจออยู่ตรงนี้1รูแล้วนะครับ รูค่อนข้างใหญ่นะครับวันนี้ใช้เป็น เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ แล้วก็เบ็ดเบอร์15นะครับสาย PE 8นะครับ จัดมาชุดใหม่ครับเดี๋ยวต้องรีบใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำนะครับไปครับเดี๋ยวรอใส่ลองหาเพิ่มครับจะมีอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็เจอ1รูครับรูนี้ก็ ใหญ่เติบอยู่นะครับ ก็ถ้า ไซส์ก็น่าจะเคืองๆเลยนะถ้ากินเบ็ดนะครับไปครับไปหากันต่อครับ ครับผมใส่เบ็ดปลาไหลเสร็จแล้วครับ ชมบรรยากาศยามเย็นๆครับ ทางบ่อเลี้ยงปลานะครับแต่ก่อนผมก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละครับ เงินดีเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ปลาไหล ไปไว้3หลังนะครับผม ชมบรรยากาศครับผมใส่ปลาไหลไว้3หลังนะครับ รู ใหญ่เติบอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ชุมเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อน ชุมมากนะครับ มันก็มีตัวนะแต่มันเล็กนะครับเท่านิ้วชี้เนี่ยเท่านิ้วชี้ผมเนี่ย มีหลายรูครับเป็น10 10 20รูเลยครับแต่ว่าผมไม่เอาครับมันน้อยไป ปล่อยไว้ให้มันโตก่อนนะครับ ถึงเราเอาก็เอาไม่ได้หรอกครับเบ็ดเรามันใหญ่นะครับ ก็แต่ก็ไม่เอาดีกว่าครับปล่อยไว้ให้เขาโตก่อนเอาไว้ตกตอนใหญ่ๆครับเผื่อขอพี่เขาเข้ามาตกนะครับ พี่เขาก็ใจดีนะครับ โอ้ยผมก็ วันนี้ก็เหนื่อย ครับออกตัดหญ้านาเตรียมทำนานะครับ ไปครับเดี๋ยว นั่งพักผ่อนสัก แป๊บนะครับ เดี๋ยวไปหา ยามปลาไหลครับใส่เบ็ดปลาไหลไว้แค่3หลังเองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปยามปลาไหลกันครับ ชมบรรยากาศยามเย็นๆนะผม5:30เลยครับพระก็สวดนะครับเราก็ตกปลาไหลครับไม่จะสนใจพระเลยครับแต่ ก็ไม่ใช่วันพระหรอกนะครับไม่เป็นแล้วครับหาอยู่หากินครับ นะครับเดี๋ยวรอยามปลาไหลกันครับผม มาดูรูนี้ครับผมเมื่อกี้ผมเดินเล่นเลาะอยู่แถวนี้ครับผมเคยจำได้ว่าแถวนี้มันเคยมีรูใหญ่นะครับ มันมีจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองเอาเบ็ดมาใส่เพิ่มนะครับเป็นหลังที่4นะครับ โอ้โหดูนี่ครับกำปั้นนะครับดูครับ ป๊าด ครับผมเดี๋ยวเอาเบ็ดกับเหยื่อมาใส่ไว้นะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับรูนี้ ผมเดินมาเห็นพอดีนะครับเดินมาเตะๆโอ้โหมันเป็นหลุมๆอยู่นะครับดูครับ โอ้น้ำเดี๋ยวลองเอาเบ็ดใส่ครับเดี๋ยวขอใส่ไว้แล้วก็มาลุ้น พร้อมๆนะครับมันจะกินหรือเปล่านะครับแต่โอ้โหทำกำปั้นเลยครับ ครับผมเดี๋ยวขอใส่กันครับ ผมใส่แล้วครับรูนี้ ดูครับดูรูครับโอ้โห เอาเรื่องครับผมรูนี้เดี๋ยวมาลุ้นมายามพร้อมๆนะครับใส่ไปแล้วครับ ไปครับ ครับผมไปหา ยามปลาไหลครับไป ผมหิวน้ำแล้วครับ เหมือนจะหิวน้ำแล้วรู้สึกเริ่มหิวน้ำนะครับ ไปหายามปลาไหลนะครับผม ก็ เวลาเดินก็จะสั่นๆหน่อยครับไม่ใช่มืออาชีพเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ ดูครับลองดูเลี้ยงปลาจริงๆนะครับ ปลาวิ่งเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะครับดูครับ เนี่ยครับ บ่อนี่อันนี้เป็นบ่อที่เขาเลี้ยงปลาเนื้อนะครับ แล้วบ่อพวกนี้ก็จะชำลูกปลานะครับพวกปลายี่สกปลาดุกปลาตะเพียนนะครับ มีหลากหลายครับพวกนวลจันทร์นะครับ ไปครับไปยามปลาไหลของเราดีกว่าครับไปครับเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อนครับไปครับครับหลังแรกอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยหลังแรก สายหายนะครับ โอ้ยสายหายไปหมดเลยครับ เอ้ารูใหญ่ด้วยนะครับรูนี้ ครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ชึบ เดี๋ยวลองดึงดูครับ หลังนี้ จะใหญ่หรือเปล่าครับมาลุ้นไปด้วยกันครับ ดึงสายตึงเปี้ยเลยครับ จะอยู่หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ อุ๊ยมีสู้ครับมีสู้มีสู้มีสู้ มีสู้ครับมีสู้ มาแล้ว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  มีสู้ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอุ้ยโอ้ น้อง มันหลุดอ่ะมันหลุดได้ไงอ่ะ มันเหมือนมันกินอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย โอ้ เสียดายครับ ไปครับผมเดี๋ยวเอาเหยื่อมาใส่ไว้ใหม่นะครับ ไปครับ ผมว่าแล้วมันทำไมกินแล้วไม่ติด ดูครับดูใกล้ๆเห็นไหมครับจะมีตัว เหมือนไรเล็กๆวิ่งอยู่ในรูนะครับ มันมีลูกนะครับ เนี่ยครับมันมีลูกลอยมันกินแล้วมันก็ดึงเข้าไปในนู้นนะครับดีนะครับที่มันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันเลี้ยงลูกมันไว้ก่อนนะครับ ผมจะยังไม่ตกนะครับ เราก็ตกปลาไหลเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ ผมก็อนุรักษ์มาไว้นานแล้วครับอันไหนที่ปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ ให้มันมีกินไปเรื่อยๆไปนะครับ รูนี้มันมีลูกนะครับปล่อยมันก่อนนะครับรูใหญ่แต่ว่ามันมีลูกมันก็ต้องเลี้ยงลูกมันครับลูกมันยังเล็กๆมากเลยนะเท่าหมัดหมาครับแต่ว่า มันก็จะโตกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ปล่อยไว้ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเหลืออีก3หลังเอาไว้รุ่นนะครับรูนี้ไม่เอานะครับไปครับมาครับมาดูหลังนี้ที่เจอที่หลังนะครับ มันอยู่ทางผ่านนะครับ ยังไม่กินนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่ำๆเรามายามใหม่ก็ได้ครับรูนี้ ผมมั่นใจนะครับว่าเป็นรูปลาไหลนะครับปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวอีก2หลังนะครับ เฮ้ยเหลืออีก1หลังนะครับอีกหลังนึงใกล้ๆกับหลังที่มีลูกเมื่อกี้ผมดูมาแล้วครับไม่กินครับไปดูหลังสุดท้ายครับ มาดูหลังสุดท้ายครับอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้ผมใส่ไว้ ยังไม่กินเหมือนกันนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับดูมีรอยขุดนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวมืดๆค่ำๆมา ยางมันอีกทีนะครับ บางทีมันอาจจะตื่นนะก็ได้นะครับเราจกรูนะครับ ปลาไหลบ่อนี่ปกติกินง่ายครับวันนี้มาดูทรงยากๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวขอ กลับบ้านกินข้าวนะครับเดี๋ยวเจอกันทีครับค่ำๆครับผมยามมืดๆบ้างครับผมตอนนี้ก็ เกือบ2 ทุ่มแล้วครับไปครับออกไปยามปลาไหล3หลังของเรานะครับไปดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับอีกรูหนึ่งเราก็ไม่ได้ใส่ไว้นะครับให้มันเลี้ยงลูกมันนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับเผื่อว่าเราจะได้มีกินไปนานๆนะครับไปครับผมไปลุ้นกันครับจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ครับผมมาถึงหมายแล้วครับมายามปลาไหลกันครับผม มาดูครับ หลังนี้นี่เหมือนสายเหลือน้อยๆนะครับ มัน ทรงมันเหมือนจะกินนะแต่ลองดึงดูนะครับ ลองดึงดูครับผม เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม สายมันเหลือน้อยครับเดี๋ยวลองดึงดูนะ มันจะ ติดหรือเปล่านะครับแต่ ใช่รูปลาไหลนะครับรูนี้ ตึงๆนะครับ ตึงครับตึงตึงตึงหย่อนแล้ว โอ้ไม่มีตัวครับผมอุ้ยโดนกล้องอีก โอ้ มันทำไมไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะครับหมายนี้ แต่ก่อนปลาไหลเยอะมาก โอ้ยังเหลืออีก2หลังครับผมเดี๋ยวไปคอยลุ้นกันครับ ถ้าไม่ได้นี่ ต้องมีแมตช์แก้มือครับ รูมัน สวยเลยนะครับ แต่มันกินค่อนข้างฉลาดนะครับเดี๋ยวเราต้องหาเหยื่อเด็ดมาแก้มือมันนะครับ ไปครับมาครับมาชมหลังที่2ครับผม หลังที่2อยู่ตรงนี้ครับ ที่2อยู่ตรงป่าผักบุ้งครับผม หลังที่2อยู่นี่ครับ โอ้หลังที่2ก็ไม่กินนะผม มันน่าแปลกมากเลยครับมันไม่กินเบ็ดครับผม มันก็มีตัวนะผมว่ารูเลยมัน เป็นแปลนดีครับผมแต่มันไม่ยอมกิน มันแปลกมากเลยนะครับหรือมันไม่กินหอยเชอรี่นะ แต่ก่อนผมใช้แบบพวกลูกปลานะครับตกลูกปลานี่ แป๊บเดียวกินเลยนะครับ ลูกปลาที่มันตายแล้วครับ เป็นไรครับผม เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ ครับมาครับมาชมหลังสุดท้ายนะครับ รูใหญ่นะครับรูนี้ ลองดูว่ามันจะกินหรือเปล่านะครับ โอ้ยเหลือลุ้นแค่หลังสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหเหมือนกันนะครับ ดูครับ ไม่กินนะไม่ยอมกิน เฮ้ยมันแปลกมากเลยนะรูเนี้ยผมคิดว่าใช่แน่ๆเลยปลาไหลอ่ะ โอ้ ใช่รูปลาไหลนี่โอกาสใช่นี่ 80-90% เลยนะครับ เพราะว่านี่มันมีรูขึ้นบนไปนะครับแบบเป็นรูหายใจตอนน้ำเยอะนะครับ ก็มีรูลงมาอยู่ข้างล่างนะครับตอนน้ำน้อยแล้วก็มีรูหายใจตรงเนี้ย ที่ผมเห็นนะครับ โอ้น่าใช่มันน่ากินมากนะครับ ครับไปครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยว มันต้องมีแมตช์แก้มือนะครับอย่างนี้ครับไปครับ ครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับไม่ได้สักแต้มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวไปแก้มือกันใหม่ครับมันไม่กิน หอยเชอรี่แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับเอาเป็นอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับ ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ